วันนี้นะครับเต้ยก็จะแบ่งผมเป็น4 section นะครับวันนี้จะทำง่ายๆเลยนะครับแล้วก็เพื่อที่ว่า section เราง่ายเนี่ยมันจะได้แกะล้างได้ค่อนข้างสะดวกเนาะเวลาเราเจอเคสแบบนี้ใช่ไหมครับสิ่งสำคัญเลยนะครับที่ช่างทำผมต้องคำนึงนะครับก็คือการ test ผมก่อนที่จะทำนะครับ สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับเต้ยอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับมอลลี่เหมือนเดิมเลยนะครับวันนี้ครับมีงานยากมานิดนึงนะครับเดี๋ยวขอ insert วิดีโอให้ดูใกล้ๆเลยนะครับอันนี้นางแบบของเรานะครับเคยฟอกสีผมมาครับมานานมากแล้วแหละแต่ว่าทีนี้สีเขาเริ่ม fade และทีนี้นางแบบก็เลยตัดสินใจย้อมสีเข้มกลับเข้าไปนะครับฉะนั้นวันนี้มันจะเป็นงานแก้นิดนึงนะครับเดี๋ยวเต้ยให้ดูนิดนึงนะครับว่าข้างหลังเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวขอ insert วิดีโอใกล้ๆเลยเนาะข้างหลังนะครับมันก็จะมีบางช่วงนะครับที่ไม่ค่อยเสมอกันนะครับแล้วก็มีผมเกิดใหม่ประมาณ 3-4 นิ้วนะครับแล้วก็ตรงปลายเนี่ยค่อนข้างไม่เสมอกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเวลาเราเจอเคสแบบนี้ใช่ไหมครับสิ่งสำคัญเลยนะครับที่ช่างทำผมต้องคำนึงนะครับก็คือการ test ผมก่อนที่จะทำนะครับโดยวันนี้นะครับนางแบบนะครับอยากทำไฮไลท์ซึ่งไฮไลท์เนี่ยมันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ย้อมผมสีเข้มมาฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้อง test ผมก่อนครับเพื่อให้รู้ว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันผ่านอะไรมาบ้างนะครับอันนี้เต้ยก็ผ่านการ test มาเรียบร้อยแล้วนะครับถามว่า test ออกมาได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคไหมสำหรับเต้ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงหลังจากสีที่มันออกนะครับก็คือสภาพของเส้นผมนะครับตรงปลายเนี่ยเดี๋ยวขอซูมใกล้ๆนะครับอันนี้มีแววว่าจะขาดนะครับหรือว่ายุ่ยนะครับแต่ว่านางแบบเนี่ยบอกว่าโอเคตัดได้ถ้าสมมติมันขาดหรือยุ่ยนะครับแต่ส่วนที่เต้ยมองว่าโอเคคือตรงนี้นะครับตรงนี้ยังแข็งแรงอยู่เลยแล้วก็ไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับโดยวันนี้นะครับเต้ยจะทำเป็นไฮไลท์สีสว่างนะครับแต่เดี๋ยวต้องดูกันก่อนนะครับว่าเราจะสว่างได้แค่ไหนเนาะเพื่อที่ว่าไม่ให้มันสว่างจนเกินไปแต่ว่าผมนางแบบเนี่ยเสียฉะนั้นเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าผมมันไปได้แค่ไหนโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับติดตามชมได้เลยครับ โอเคครับเต้ยไปแบ่งผมนางแบบมาเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับสิ่งที่เต้ยจะเลือกใช้ก็คือตัวมอลลี่นะครับ Bright Bleach นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเต้ยจะใช้กับไฮโดรเจนนะครับ 6% นะครับแต่ปกติแล้วเนี่ยตัวเนี้ยคำแนะนำของเขาก็คือให้ใช้อัตราส่วน1ต่อ1นะครับหรือว่า1ต่อ 1.5 แต่เนื่องด้วยผมนางแบบนะครับค่อนข้างแย่นะครับแล้วก็เราไม่อยากให้มันแรงจนเกินไปบวกกับไฮไลท์ที่เราจะทำในวันนี้มันค่อนข้างเยอะฉะนั้นเต้ยจะเริ่มที่1ต่อ2ก่อนนะครับเพื่อที่จะถนอมผมด้านหลังนะครับแล้วก็ถ้าใครติดตามเต้ยมาเนี่ยก็จะรู้ว่าปกติเต้ยจะทำไฮไลท์เต้ยจะทำข้างหน้าก่อนนะครับเพื่อที่จะได้สว่างที่สุดใช่ไหมครับแต่ทีนี้นะครับเวลาเราต้องทำผมเนี่ยที่ต้องแข่งกับเวลาแบบนี้นะครับเราไม่ควรที่จะใช้อะไรที่มันแรงมากนะครับแล้วก็ให้เราเริ่มจากด้านหลังก่อนนะครับเพราะว่าถ้าสมมติเราเริ่มจากด้านหน้าเนี่ยเวลาเราฟอกไปได้สักพักเนี่ยเรามันได้ระดับที่เราต้องการแล้วนะครับเราจะต้องรีบล้างออกนะครับในกรณีที่ผมอ่อนแอนะครับซึ่งถ้าเราล้างข้างหน้าเนี่ยมันก็จะค่อนข้างลำบากนะครับฉะนั้นให้เราเริ่มจากด้านหลังก่อนเพื่อที่ว่า ถ้าสมมติด้านหลังได้ก่อนครับ เราจะได้เอาไปที่เตียงสระแล้วก็ล้างก่อนให้สะอาดนะครับ วิธีนี้นะครับก็จะ save ผมมากกว่านะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าเจอเคสใกล้เคียงกับเต้ยนะครับ ก็ให้เริ่มจากด้านหลังก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้สระก่อนเมื่อถึงเวลานะครับ โอเค เดี๋ยวไปผสมกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ วันนี้นะครับเต้ยก็จะแบ่งผมเป็น4 section นะครับ วันนี้จะทำง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็เพื่อที่ว่า section เราง่ายเนี่ยมันจะได้แกะล้างได้ค่อนข้างสะดวกเนาะก็4 section เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือข้างหน้า 2 ข้างหลัง 2 นะครับ เดี๋ยวเต้ยนะครับจะทำให้ดูก่อนนะครับ ด้านละประมาณ 4-5 ฟอยล์นะครับแล้วเดี๋ยวเรามา recap อีกทีตอนที่เต้ยทำเสร็จเนาะเวลาเราต้องฟอกผมที่ผ่านการย้อมดำมาครับสิ่งหนึ่งเลยก็คือว่าเราจะต้องแบ่งผมบางๆนะครับผงฟอกเนี่ยหรือว่าครีมฟอกที่เราใช้ในวันนี้นะครับจะได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเต้ยจะไม่สอยเลยนะครับเต้ยจะทำการสไลด์หมดเลยนะครับแต่เราจะสไลด์บางๆนะครับ โอเค นี่นะครับเต้ยจะสไลด์ประมาณนี้เลย ให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับว่าบางขนาดนี้เลย ก็ฟอยล์รองนะครับ เห็นไหมครับเวลาเราสไลด์เนี่ยมันจะบางมากๆนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยเวลาเราฟอกผมที่ผ่านการย้อมดำมานะครับเราจะต้องป้ายเนื้อครีมเนี่ยให้ค่อนข้างฉ่ำกว่าปกตินิดนึงนะครับเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เต้ยผสมอัตราส่วน1:2เนี่ยมันก็จะเกลี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ นี่นะครับเต้ยก็จะสไลด์ประมาณนี้นะครับความหนาก็ประมาณนี้เลยครับทุกคนเวลาเราสไลด์นะครับเราจะได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างสว่างนะครับสว่างมากกว่าสอยนะครับแต่ว่า contrast เนี่ยจะน้อยกว่าการสอยนะครับแต่ว่าเต้ยถ้าเจอเคสแบบนี้นะครับเต้ยแนะนำให้ทำสไลด์ดีกว่าเนาะเพราะว่าผลลัพธ์โดยรวมเนี่ยจะออกมาค่อนข้างเสมอกันมากกว่านะครับเดี๋ยวเต้ยจะขออนุญาตนะครับไปทำให้เสร็จก่อนนะครับด้านหลังและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเต้ยทำอะไรไปบ้างครับ โอเคครับเต้ยก็ทำข้างหลังนะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับแต่ทีนี้เหมือนที่เต้ยบอกนะครับว่าเวลาเราทำสไลด์เนี่ยข้างบนนะครับเราจะสอยเป็นไฮไลท์ปกตินะครับเต้ยก็จะเหลือผมไว้ประมาณเนี่ยครับประมาณพอ 3-4 section นะครับเราก็จะทำการสอยไฮไลท์ปกตินะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเราจะสไลด์นะครับเฉพาะด้านบนเท่านั้นนะครับที่เราจะสอยนะครับเพื่อความเป็นธรรมชาติเนาะแล้วเราก็จะสอยปกติเนี่ยแหละครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับช่อสุดท้ายนะครับ เราก็จะเหลือด้านบนเนี่ยไว้เราจะไม่ทำอันนี้นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทำด้านหลังเสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะขยับไปทำด้านหน้านะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่เราต้องให้ความสำคัญมากๆนะครับ ก็คือเช็คผมนะครับทุกคน เพราะว่าอันนี้นะครับเราทำได้ไปประมาณนะครับ1ชั่วโมงแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาเช็คก่อนนะครับว่าได้หรือยัง ถ้าได้แล้วนะครับ เราก็สามารถดึงออกได้เลยเนาะ โอเค เรามาลุ้นพร้อมๆกันนะครับ โอ้โอเคเลย อันนี้ออกค่อนข้างสวยเลยนะครับ จะมีแค่ตรงปลายนะครับที่ติดอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาลูดออกกันเลยครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง นี่เห็นไหมครับขาวมากนะครับ แต่ว่าตรงปลายเนี่ยจะติดส้มนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆลูดออกกันเลยครับ ถ้าเราเห็นว่าอันไหนได้แล้วนะครับ เราก็ลูดออกได้เลยนะครับ เพื่อที่จะป้องกันนะครับ ไม่ให้ผมเนี่ยเสียไปมากกว่าเดิมนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม ค่อนข้างสว่างเลยนะครับ แต่มีตรงปลายเล็กน้อยนะครับ ที่ยังติดส้มอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะตัดปลายออกอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็ ไม่ต้องห่วงเนาะ อันนี้นะครับก็ใช้1:2นะครับ 6% ก็ขาวได้ขนาดนี้เลยนะครับ ฉะนั้นนะครับไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องใช้มากกว่า 6% นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเต้ยจะดึงฟอยล์นะครับ ประมาณครึ่งศีรษะออกก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำข้างหน้าต่อนะครับ ข้างหน้าก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือสไลด์ตั้งแต่ข้างล่างนะครับ จนถึงเกือบข้างบน แล้วก็ประมาณ 3-4 ฟอยล์สุดท้ายนะครับ เราก็จะ สอยไฮไลท์แบบปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับ ตอนเต้ยทำเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับด้านข้างนะครับ เราก็จะทำเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าเวลาเรามาถึงจุดตรงนี้ครับ ข้างบนเนี่ยเหนือคิ้วตรงนี้ครับ เราจะค่อยๆเฉียงตามแนวไหลผมนะครับ เพื่อให้ดูธรรมชาตินะครับอ่ะเดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ สไลด์ปกติเลย โอเคครับ เวลาเรามาถึงขมับนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมรูป section ของเราเนี่ยจะเอียงตามศีรษะนะครับ ฉะนั้นก็ให้เราเอียงตาม section ไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็สไลด์เหมือนเดิมเลยครับ แตกต่างกันแค่เอียงเล็กน้อยนะครับ จากปกติที่เราจะตรงๆขึ้นมาใช่ไหมครับ ถ้าสมมติตัว section นะครับ มันกว้างเกินไปนะครับ ทุกคนสามารถแบ่งเป็น2ฟอยล์ได้นะครับ โอเคครับ พอเหลือ 3 ช่อสุดท้ายนะครับ เราก็จะสอยเหมือนกับด้านหลังเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ดูธรรมชาตินะครับ โอเคครับ เราก็ฟอยล์เสร็จแล้วทางศีรษะนะครับ อันนี้นะครับผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ เกือบ2ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเต้ยก็จะค่อยๆเริ่มแกะข้างหลังออกนะครับ แล้วก็ล้างแล้วก็สระให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนข้างหน้าเนี่ยเต้ยจะทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับ หรือถ้าสมมุติใครที่แบบผมออกยากมากๆนะครับ ก็อาจจะทิ้งไว้ได้ถึง1ชั่วโมงครึ่งนะครับโอเคครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเช็คทุก 20 นาทีนะครับ เพื่อที่ให้มั่นใจนะครับว่าผมของเราเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเต้ยไปสระแล้วเดี๋ยวเรามาลงสีกันครับ โอเคครับทุกคนเราก็ไปล้างแล้วก็สระมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนผลลัพธ์ <laughs> อันนี้นะครับผ่านไปประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับที่เราทำกันไปนะครับ แต่ว่าผลลัพธ์ออกมาโอเคมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวครีมฟอกเนี่ยมันทำงานค่อนข้างดีเลย แล้วก็ไม่มีแตกปลายเลยนะครับ ก็จะมีของเดิมที่นางแบบแตกปลายอยู่แล้วเนาะที่เห็นภาพ before กันนะครับ ก็คือไม่ได้แตกปลายไปมากกว่าเดิมด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีติดส้มบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ตรงปลายนะครับ แต่เต้ยว่าโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับการฟอก1รอบนะครับ เดี๋ยวเรามาลงสีกันครับ โดยสีวันนี้นะครับ เต้ยจะใช้ เป็น 2 สูตรนี้เลยนะครับ ก็คือ ML 918 นะครับ อันนี้จะเป็นบอลเทานะครับ แต่ว่าเป็นระดับ 9 นะครับ แล้วก็ ML 1289 นะครับ อันนี้จะเป็นบอลเทาสว่างหน่อย โดยเต้ยนะครับจะใช้ 2 ตัวนี้นะครับผสมกันนะครับ อย่างละกล่องเลย แล้วก็ตรงปลายนะครับ มันจะติดส้มนิดนึง ฉะนั้นเต้ยจะใช้แม่สีเทานะครับ มาช่วยด้วยนะครับ เราจะใส่ไปประมาณแบบเม็ดถั่วเขียวนิดเดียวนะครับ ถ้าเราใส่อันนี้ อย่างละกล่องนะครับ แล้วก็ใส่อันนี้เท่าเม็ดถั่วเขียวครับ วันนี้นะครับเต้ยจะใช้ 6% นะครับ ใช้ทั้งศีรษะเลยนะครับ เดี๋ยวจะใส่ตั้งแต่โคนจรดปลายเลย แต่ว่าจะไม่ให้ชิดโคนมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปใส่สีกันเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เราใส่สีเสร็จนะครับ เดี๋ยวเต้ยจะทิ้งเวลาไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาไดร์แล้วก็เซตให้ดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ติดตามชมได้เลยครับ โอเคครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับกับการเปลี่ยนลุคนะครับจากผมสีที่แบบว่ามีด่างๆข้างหลังนะครับ ก็ดูเสมอมากขึ้นนะครับ แต่ว่าตรงด่างๆข้างหลังเนี่ยเราจะแก้อะไรมากไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับก็ถือว่าทำสุดฝีมือแล้วนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้เลยเดี๋ยวขอ insert ให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ให้ดูนะครับว่าเปลี่ยนไปแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามา recap นิดนึงนะครับว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นเคสที่ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ วันนี้เราเลือกทำเป็นวิธีไฮไลท์นะครับ โดยไฮไลท์ของเราเนี่ยจะไม่ได้สอยเลยนะครับ จะเป็นการสไลด์นะครับ เพราะว่าการสไลด์นะครับมันจะทำให้ผมเนี่ยดูสม่ำเสมอมากกว่าการสอยไฮไลท์ปกตินะครับ แต่ว่าช่อบนของเราเนี่ยเราจะทำเป็นการสอยปกตินะครับ เพื่อที่จะได้ดูธรรมชาติในด้านบนนะครับ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเราก็จะสไลด์หมดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ วันนี้ที่ผมเรายังแบบอยู่รอดมาได้จนถึงตอนนี้นะครับ เพราะว่าเราใช้ตัวครีมฟอกนะครับ ซึ่ง ตัวครีมฟอกเนี่ยค่อนข้างอ่อนโยนนะครับ แล้วก็มีน้ำมันจากดอกทานตะวันนะครับที่มาช่วยทำให้ผมเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใช้อัตราส่วน 1 ต่อ 2 นะครับเพื่อที่จะถนอมผมนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้เต้ยด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ